วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะครับที่ร้านอาหารโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับร้านโรงเหล้าแสงจันทร์ซึ่งอยู่ที่เลียบทางด่วนนวมินทร์นะครับเกษตรนวมินทร์นั่นเองก็อยู่ตรงข้ามกับทาวน์อินทาวน์นะฮะตรงโกลเด้นเพลสตรงนั้นน่ะเลี้ยวมาอีกนิดหนึ่งซ้ายมือเนี่ยนะฮะก็ถึงแล้วนะครับจากแยกเหม่งจ๋ายถ้ามาจากแยกเหม่งจ๋ายเลี้ยวซ้ายนิดเดียวถึงแล้วนะฮะหรือว่าใครลงทางด่วนเนี่ยนะฮะ ลงทางด่วนตรงลาดพร้าวแต่มันอาจจะชิดซ้ายลำบากนิดนึงนะฮะอาจจะต้องไปกลับรถอีกรอบนึงก็อยู่ตรงนั้นแหละหาง่ายๆครับใครก็ต้องเคยไปเพราะว่าร้านนี้เขาดังอยู่แล้วแล้วก็มีหลายสาขาด้วยครั้งนี้เราจัดกันที่โรงเหล้าแสงจันทร์สาขาเลียบทางด่วนนวมินทร์นั่นเองนะครับซึ่งฝากข่าวประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของร้านด้วยนะครับซึ่งโหร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ถูกใจของแฟนเพลงกันมากนะครับรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกประเภทเลยโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยติดต่อสนใจนะครับบริษัทห้างร้านไหนจะไปจัดเลี้ยงปาร์ตี้ที่นี่แสงสีเสียงเวทีพร้อมนะฮะราคากันเองทุกอย่างเขามีหมดไม่ต้องไปเช่าให้มันเปลืองแรงนะครับศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ หรือว่ามือถือนะฮะโทรได้เลยศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด หนึ่งวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะฮะวันจันทร์นะครับจะมีคอนเสิร์ตของเสือธนพลนะฮะแล้วก็โป่งหินเหล็กไฟด้วยนี่อย่าลืมไปชมกันนะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมคอนเสิร์ตเสือธนพลแล้วก็โป่งหินเหล็กไฟส่วน ยี่สิบสี่ มีนาคมคอนเสิร์ตเคนโด <laughs> เป็นครั้งแรกที่ผมจะร้องเพลง <laughs> ไม่เคยร้องเพลงให้แฟนรายการได้ชมกันเลยนะฮะน้อยนักที่คุณจะได้ดูนะฮะผมร้องเพลงวันนั้นจะร้องเพลงจริงๆด้วยนะครับซ้อมไว้เรียบร้อย <laughs>